Did everything that you asked.
เราทำทุกอย่างที่คุณ ขอ
We moved over here, everything.
ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วทำทุกอย่าง
And I didn't care.
ฉันไม่ได้สนอะไรทั้ง สิ้น
So long as we were together.
แค่พวกเราได้อยู่ด้วยกันน่ะ
So you tell me,
ฉะนั้นคุณต้องบอกฉัน
where is my husband?
สามีฉันอยู่ไหน
Where is my daughter?
ลูกสาวฉันอยู่ ไหน
Ethan is gone.
อีธานจากไปแล้ว
I couldn't save him.
ผมช่วยเขาไว้ไม่ได้
But I can save Rose.
แต่ผมสามารถช่วยโรสได้ โอ้ สรุปไปจริงเหรอวะเนี่ย
Come on.
มาเร็ว
It's not safe here after all.
ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว
What do you mean he's gone?
หมายความว่าไงว่าเขาจากไปแล้วอ่ะ
He's dead.
เขาตายแล้ว
I'm sorry, Mia, but we have to leave.
ผมเสียใจด้วยมีอาแต่เราต้องไปกัน แล้ว
We have to destroy this village.
เราต้องทำลายหมู่บ้านนี้
No, you're wrong.
ไม่คุณเข้าใจผิด
I tried to keep this a secret, but
ฉันพยายามเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแต่ว่า
you don't understand how special he is.
คุณไม่เข้าใจหรอว่าเขาพิเศษขนาดไหน อย่าบอกนะยังไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ หู อันนี้เชื้อมาแล้วผมบอกเลย
Going on?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครวะ
Someone there?
มีใครบางคนอยู่ตรงนั้นเหรอ
It's cold.
หนาวมากเลย อะไรวะเนี่ย อีธานยังไม่ตายแน่ๆเอาหนาวใช่ไหมเดี๋ยวเรา อย่าไปเดินเหยียบน้ำครับเดี๋ยวเย็นกว่าเดิม
How did I get here?
ฉันมาที่นี่ได้ยังไง
God, it's freezing.
พระเจ้าหนาวมากเลย โหมัน
Shit, my body.
บ้าร่างกายฉัน พอได้อ่านพวกเชื้อโมลเชื้อราอะไรพวกนี้แล้วผมรู้สึกว่า เออ อีธานก็อาจจะ คงกระพันได้มั้งไม่รู้ดิ
You're so dumb.
คุณนี่โง่ชะมัด เอเวอรีนเหรอ
Ellen?
เอ้า
How are you here?
เธอมาอยู่นี่ได้ยังไง
You're dead.
คุณน่ะตายไปแล้ว
Dead?
ตายแล้วเหรอ
I mean,
คือ
Miranda.
มิรันดาน่ะ
She...
มัน
No. I still have to save Rose.
ไม่ ฉันต้องไปช่วยโรสอยู่
Wrong! <laughs> It wasn't Miranda.
ผิดแล้ว ไม่ใช่มิรันดาหรอก
You were always dead.
คุณน่ะตายไปแล้ว
What are you saying?
เธอพูดเรื่อง อะไร
I can still... Uh,
ฉันยัง อะไรวะ
See? Miranda didn't kill you.
เห็นไหม มิรันดาไม่ได้ฆ่าคุณ
You mean you didn't think it was weird?
คุณจะบอกว่าคุณไม่คิดว่ามันแปลกเห รอ
No matter how much you got hurt?
ไม่ว่าคุณจะบาดเจ็บแค่ไหนก็ตาม
Remember?
จำได้หรือเปล่า ใช่คือโดนโดน damage ยังไงก็ไม่ตายครับ
Three years ago,
สามปีที่แล้ว
Baker House.
ที่บ้านเบเกอร์
You were murdered by Jack.
คุณถูกแจ็คฆ่าไปแล้ว ฮะ
You died there three years ago.
คุณตายที่นั่นเมื่อสามปีที่แล้ว
That's, that's impossible.
เป็นไปไม่ได้
No way.
ไม่มีทางอะไรวะ
You shouldn't even be able to walk around.
คุณไม่ควรจะเดินต่อได้ด้วยซ้ำ
Quit messing with my head.
ออกไปจากหัวฉันสักที
You shouldn't be
คุณ
walking.
ไม่ควรจะเดินได้
Screw you!
ช่างหัวมึง
Then what,
งั้น
what am I?
ฉันเป็นตัวอะไรเนี่ย
I, I,
ฉัน
I, I did all that.
ฉันทำเรื่องพวกนั้น
<laughs>
Rose, Mia,
โรสเมีย
I...
ฉัน โห สรุปแล้วคือ ตายไปแล้วแหละแต่ว่าโดนในเชื้อเนี่ยชุบขึ้นมาครับ แล้วก็ไม่ใช่คนแล้วอ่ะ
Now do you get it?
ทีนี้เข้าใจหรือ ยัง
Your whole body is nothing but mold.
ร่างกายของคุณเป็นแค่เชื้อราเท่านั้น
You can't ever see your family again.
คุณไม่สามารถกลับไปเจอครอบครัวได้อีกต่อไปแล้ว
Family.
ครอบครัวเหรอ
Family.
ครอบครัว
No.
ไม่
Rose.
โรส
I have to
ฉันต้อง
save my daughter.
ต้องไปช่วยลูกสาวฉัน
You're already dead.
คุณตายไปแล้ว
Dead!
ตายแล้วได้ยินหรือเปล่าแล้วไงวะ
I, I will save Rose!
ฉันจะไปช่วยโรส โอ้โห แสดงว่ามีอารู้มาตลอด พ่อจะช่วยลูกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โอ้แม้จะตายไปแล้วครับ โอ้ย
Uh.
แต่มีอารู้มาตลอดก็ ก็ยังอยู่ด้วยกันได้
At last he awakes.
ในที่สุดก็ฟื้น
Where am I?
ฉันอยู่ไหนวะเนี่ย
My carriage, Ethan. You were having a night.
รถผมเองคุณฝันร้ายนะอีธาน ดูก่อ
Duke?
ฮึ
Your battle with Heisenberg was a sight to see,
คุณต่อสู้กับไฮเซนเบิร์กได้ มันมากเลย
but to think Miranda would show herself.
แต่พอคิดว่ามิรันดาปรากฏตัวมาแล้ว
How long have I been out?
ฉันสลบไปนานเท่าไหร่
Not long till dawn.
ไม่นานก็เช้าแล้วครับ
Duke, I need a favor.
ดุกฉันต้องขออะไรหน่อย
Take me to Miranda.
พาฉันไปหามิรันดาที
I assumed as much and am already on the way.
นึกแล้วว่าต้องขอแบบนี้ก็เลยขับมา ละ
You should arrive shortly.
น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ
Thank you.
ขอบคุณมากเลย
But Ethan, are you sure of this?
แต่อีธาน คุณแน่ใจแล้วเห
Your body is, well,
รอ ร่างกายคุณน่ะ
falling apart.
สะบักสะบอมมากเลยนะ
<sighs> Yes.
แน่ใจสิ
Foolish of me to ask.
แม่ผมก็ไม่น่าถาม
Speaking of foolish questions,
พูดถึงคำถามแล้ว
who, what are you?
นายเป็นใครนายเป็นตัวอะไรกันแน่
Even I can't quite answer that.
ผมเองก็ยังตอบไม่ได้เลย อะไรวะ
We're here.
ถึงแล้วล่ะ
I owe you one.
ฉันติดหนี้นายนะ
Mister Winters,
คุณวินเทอ ร์
I'm afraid you can't return to your old world any longer.
ผมเกรงว่าคุณจะกลับสู่โลกเดิมของคุณ ไม่ได้ต่อไปแล้วล่ะคุณพร้อมแล้วใช่ไหม
Are you ready?
อย่าพูดเป็นลางดิเพื่อน
Yeah.
ใช่
I have to be.
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม เอา ไปเว้ยลุย
I gotta go.
ฉันต้องไปแล้ว อ้าดุก มีของให้หรือเปล่า เยอะทีเดียวนะครับกระสุน shotgun โอเคหยิบขึ้นมา เรายังไปต่อครับ ถึงไม่ได้ตายไปแล้ว ด้วยปณิธานในการช่วยเหลือลูกเอ่อฝั่งนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ประตูนั้นปิด ทางเดียวก็คือ ไอ้ที่มันเปิดอยู่ตรงนี้ครับ สุดท้ายแล้วปะเนี่ย
Duke's Emporium has everything you need for
หรือว่าไง ขายของครับทำทุน เดี๋ยว ไอ้ลูกตุ้มนี่คริสเป็นคนฆ่าไม่ใช่เหรอ ทำไมมันอยู่ที่เราอะ <laughs> ดูไฮเซนเบิร์กที่เจ็ดหมื่นเลยเหรอซิก้าสามพันโอ้โหโคตรถูก ขายแล้วครับได้แสนเจ็ด ลุย
Oh, the assemblage of life and machine.
ผสมผสาน ระหว่างชีวิตและเครื่องจักร
I can feel Lord Heisenberg's essence through it.
ผมรู้สึกถึงตัวตนของไฮเซนเบิร์กเลยเนี่ยเรามาอัพอันนี้ดีกว่าแมกนัม
Hmm?
จัดไปเพื่อน
What?
สอง รอบเลยปะล่ะ
Ah, it's fine. All finished.
สองรอบไปเลย เพื่อแบบยิงแบบหนักๆเน้นๆเหลือสามหมื่นแปดครับไปขอเหมาแล้วกันห้านัด
I saw you eyeing that one.
เย้แล้วก็กระสุน เขาเรียกว่า sniper นะครับกระสุนปืนพก ซื้อให้หมดน้ำแกงหนึ่งอ่าระเบิดขว้าง หนึ่ง
Looking forward to testing it out.
ระเบิด ไม้หนึ่ง ไปแล้วพร้อม
Please, be well.
ขอให้ปลอดภัยนะครับ
Thanks.
ขอบใจมากดุก มา save หนึ่งที ก่อนที่เราจะลุย ไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนัด กระสุน shotgun เยอะมาก reload ให้พร้อม มา sniper rifle ชาร์จเต็มที่จัดของแป๊บนึงถ้ากระเป๋าไม่เรียบร้อยเราก็จะไม่มีแรงเดินทางต่อเอาละยังเหลือช่องไว้นิดนึงเผื่อต้องหยิบ rocket launcher มายิง <laughs> เผื่อมีใครโยนมาให้ยิงไง reload ครับ ไป น่าจะเป็น last fight ได้แล้ว สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผู้ชมดูอยู่ก็คงจะเป็นตอนเช้าอันนี้ผมเล่นอ่า ไม่ตัด part เลยนะครับเพราะว่าไม่รู้จะตัดตรงไหนให้มันแบบ แบ่งเป็นสอง part อะไรเงี้ยตอนนี้มันเล่นมาชั่วโมงกว่าแล้วผมก็เล่นต่อไปเลยแล้วกันนะ อุ้ย
Out of my way.
อย่ามาขวางหน้า รำคาญแล้วเนี่ยฮะ เสียงอีธานแบบเสียงอีธานแบบว่า ออกแนวรำคาญมากกว่าแล้วตอนเนี้ย ไปครับ รีบๆเราจะได้ จบสิ้น บอกว่าอย่ามายุ่งไง ของก็ไม่ drop โคตรงกเลย ถ้าไม่ติดว่ากระสุนเยอะ กูไม่ยิงหรอกนะ ของไม่ drop เนี่ย เออ ถอยไปเลย ไปช่วยลูก รีบไปครับ โดนกิ่งไม้ตีหน้า
Going.
ฉันต้องไปต่อ ถึงแล้วปะเนี่ย เจอปะ
Ah, little Ava,
อ่าเจ้าเอวาตัวเล็ก
my beautiful daughter.
ลูกสาวคนสวยของแม่
Come to me.
มาหาแม่มาลูก
Ava,
เอวา
is that you?
ใช่ลูกหรือเปล่า
Oh,
โอ
how I've missed you!
้ แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน นั่นโรส
What?
อะไรกัน
My power is leaving me!
พลังกำลังจะจากฉันไป
Rose!
โรส นั่นแหละพูดอะไรเกรงใจพ่อลูกด้วย
Miranda!
มิรันดา
Interesting.
น่าสนใจ
Your body certainly isn't normal.
ร่างกายของแกไม่ธรรมดา
Give Rose to me! Now!
เอาโรสคืนมาเดี๋ยวนี้
You will see.
เดี๋ยวก็ได้ เห็น
Once I kill you properly, every...
เมื่อฉันฆ่าแกแล้ว แปลเธอเร็ว ขอบคุณมากคริส
Let go!
โอ้ยปล่อย ปล่อยไว้
I've spent a lifetime creating this moment.
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อสร้างโมเมนต์ นี้
And you try to take it away from me.
แล้วแกยังจะเอาไปจากฉันอีกเหรอ
I will take what is due.
ฉันจะเอาสิ่งที่เป็นของฉัน
My desires will be fulfilled!
ความต้องการของฉันจะถูกเติมเต็ม
Rose is mine!
โรสเป็นของฉัน
What the fuck?
อะไรวะเนี่ย โอ้โหกลายร่างอีกแล้ว
You fulfilled your purpose, Mister
มา ไม่ต้องพูด อืมสุนกู
You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete.
เยอะ ยิงๆไปก่อน เดี๋ยว อย่าจะทำอะไร อย่าทำอะไรอุ้ยโอ้
Now, please do not worry for little Rose.
โหเอ้ย มึงจับมือตีกูเลย
I assure you I'll provide her with true
ช็อตเดียวส้ม ช็อตเดียวมันส้มเลย
happiness.
เอาละ ยิง
So now you can die peacefully.
ไม่จะไม่ตายอย่างสงบ ต้องฆ่ามึง ก่อน
Not letting you get away.
จะไม่ปล่อยมึงไว้แน่อะไรอะทำอะไรอะ
How about this?
เดี๋ยวโอ้โหแดงแล้วลาดก่อนเลย
Don't resist.
อย่าฝืนไม่ได้ฝืนโอ้ยโอ้โห สะบัดบ๊อบเหรอสะบัดบ๊อบใช่ไหม หนักเต็ม
There's nothing.
มีกี่ร่างมีกี่ร่างปะโถเดี๋ยวนะ อย่าลืมนะเรามีแมกนัม
I shall finish this.
จะใส่จัดเต็มเดี๋ยว ทำอะไรวะโอ๊ยเดี๋ยวก่อนอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวหลบหลบต้องหลบหลัง อะไรเนี่ยมันเดินไม่ทันไปเพื่อน โอ้โหนี่
You understand the level of
ไงนี่ไงแรงนะช็อตกันก็
How can you deny me?
กระสุน หมด โอ๊ย
Why the hell can't you realize
ทำไมแกไม่เข้าใจ
Rose is my goddamn kid, not yours?
ว่าโรสคือลูกกูไม่ใช่ลูกมึง อุ้ย นี่ไงยิงอัดเข้าไปมีหลายอย่างซะเหลือเกินที่อยากทำอย่างแรกคือระเบิดอ้าม
I shall put you to rest.
มี มีเยอะ อือหือโอ้โหไอแมงมุมเวเลยนี่ไงเอาไปหนึ่งเม็ด เอามาเพิ่มโดยเฉพาะเพิ่มโดยเฉพาะเลยเอาอีกปะล่ะ
You won't. The Megamycete saved me from the pits of despair.
วางวางโดดเข้ามา
It granted me this splendid power.
บินเก่งอย่าเพิ่งบิน ลงมาข้างล่าง
Yeah, right. All it's done is drive me nuts.
เออ โอ้ยขอโทษ ไม่น่าบอกให้มันลงมาเลยนี่ ระเบิดอยู่ข้างล่างนี่เดินเดินขอร้องเลย
After all, everyone dies.
เฮ้ยทุกคนต้องตายอยู่แล้วเหรอแต่มึงไม่ตายเหรอเป็นอมตะใช่ไหมจะ ใส่เต็มแน่นอนมันยิงโอ้โหสามเม็ด fireball เหรอต้องมีอ่ะต้องมีลงมาบ้างนั่นไงต้องโดนระเบิด
Oh, great Megamycete,
อือยัด
hear my prayer!
ยัด อย่าพึ่งทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรวะ ใส่แล้วลูกบอลเกงกี่เหรอลูกบอลเกงกี่หรือเปล่าลงมามีที่หลบปะวะไม่มีที่หลบอยู่ไหนที่หลบหายเออโอ้ my god เอาหายเดี๋ยวบอกเลยนะหูไม่ไหวแล้วต้องสักหน่อยแล้วเพื่อนเจ็ดนัดจะใส่ให้มึงหมดทุกนัดบอกเลย <laughs> ขำอะไรอีกแล้ว
Now, Mister Winters, I think it's time we left things in my hands.
เดี๋ยวก็โดนส ลอกนี่ ไงเต็มเต็ม <laughs> นี่อย่ามาตีครับ
Go on, rest now.
พักผ่อน ได้แล้ว
The hell I will.
ไม่โว้ย
Die, die, die,
อะไรตายเหรอไม่ไม่ตาย
die!
เอ้ยทนไว้ก่อนครับต้องรอต้องรอ
I will take back my daughter!
อุ้ย ลูกสาวกูหืม จะบอกกี่รอบ ยังอีก ยังขำไม่หยุด
I understand your feelings, Ethan.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหแดงได้ไงเนี่ยเฮ้ย เอาละมันเริ่มมันเป็นร่างปกติแล้วเต็มตัวครับ
But this is... If I combine Rose with a Megamycete, my daughter will be made manifest at last!
ไหนวะ นี่ไง บีบ สิว บีบสิเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง ก่อนขอลงก่อน
I've waited
โอ้มันไม่ยั้งอ่ะ
a century,
ทำไมมันไม่ยั้ง อื
all for this day.
มรอมาเป็นร้อยวันร้อยปีมันจะจบวันนี้แหละบอกเลยเตรียมพร้อมนะทุกคนหกนัดแบมหนึ่งนัดเต็ม
I've never seen a human live without his heart.
กระบาล เต็มลงไปในแขนเต็ม
Are you sure you're not?
อ๋อ ไหน
Why do you interfere?
ไปไหนแล้ววะ มีหลอดแป๊บนึง
Surely you have no need of this now, so close to death.
สี่นัดอู้เต็มเต็มอก รู้อยู่ เต็มอก เต็มหัวเต็มจะไม่รู้จะเต็มยังไงโอ้ยเหี้ยโอ้
My goddamn daughter.
my god ยังไม่ตายอีกเหรอหมดแล้วเออโอ้แม่งเอ้ยแต่ใกล้ แล้วน่าจะใกล้แล้วแหละ
I will see my Ethan.
โดนไปขนาดนั้นมันไม่เจ็บไม่รู้จะว่าไงแล้วสะใจนะ บึ้มเข้าให้ทำอะไรอะ
How about this?
เอาอีกแล้ว ลากไม้นี่มันเยอะเหลือเกิน
Die.
อ่าได้เหรอใครได้ ใครได้ใครได้ พังได้แล้วมั้งเพื่อนโอ้โห จะหมดแล้วเนี่ย เอาไปอีกนัดเอาไปอีกนัด หมดแล้วเหลือแต่ไอ้แฟดแฟงแล้วครับยิงสักดอกโอเคแดงเวรแล้วกู ลาดน้ำ
I'll take wonderful care of little Rose.
อ่ะ เอออย่าพึ่งอุ้ย จุกเสียด อย่าพึ่งครับ
None shall interfere in my great designs.
เบิ้ลเต็มเต็มกลาง เต็มท้องอัดแบบเอาอย่าพึ่งโอ้
This is how you end, Ethan.
นี่แหละจุดจบของแกอีธานไม่ไฟ
To ensure I never see your face.
ลอยเอาอีกแล้ว ยิงลูกบอลเกงกิถล่มลงมา <laughs> ยอมยังฮะยังไม่ยอมอ่ะมันยังไม่ยอมอีก ยังไงครับเพื่อน อัดเต็มหนักจัดเต็ม ไม่เหลือสักนัดกระสุนกูเหลืออะไรวะ เออให้มันรู้ หมดแล้วเหรอ
My daughter!
ลูกสาวฉัน เอวาของฉัน Yes เรียบร้อย นั่นแหละ พังทลาย โลสโลส
Rose!
ในที่สุดครับ
Shh. Shh. It's, it's all right, Rose.
ไม่เป็นไรนะลูก
It's all right.
ไม่เป็นไรนะ เย่น่ารัก เฮ้ย เอาอีธานน้องไอ้นี่ไปด้วยเหรอ ไม่
Ethan! Ethan!
อีธาน
Come on, Ethan.
มา
Come on, Ethan, wake up.
อีธานลุกขึ้น
Oh, no.
ไม่เอ้ยยังไม่หมด
Chris.
Ethan.
คริส
You did it.
อีธานนายทำได้
It's finished.
สำเร็จแล้ว
I think we've finished each other.
เหมือนเราจะหมดธุระกันแล้วนะ
Ethan. We gotta move.
อีธานเราต้องไปแล้ว เฮ้ยไม่รอดแน่เลยอ่ะ
Keep moving, Ethan.
ไปต่อ อีธาน
There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high.
ระเบิดที่ติดอยู่จะระเบิดทั้งหมู่บ้านเลย
Hey, look at me.
มองฉันนี่
When I hit this trigger, we can't be anywhere near it.
ถ้าฉันกดระเบิดแล้วเราอยู่ใกล้ไม่ได้นะ
Ah, damn it. Mia's waiting for you.
บ้าเอ้ย มีอารอนายอยู่
She's alive, you hear me?
เธอยังไม่ตายได้ยินฉันไหมเธอยังไม่ตาย
Alive.
Mia,
มีอา
I'm so sorry. I love you. Keep Rose safe.
Hey, hey. Hey.
Oh my god
And you tell yourself. Now come on, it's not that much further.
Watch over her. Teach her to be strong.
God damn it.
Goodbye, Rosemary.
Ethan.
Rose?
ไม่ไหว
Go. Go, take us up now!
ไปเลยเอาเครื่องขึ้น
Wait! Where's Ethan?
เดี๋ยวแล้วอีธานอยู่ไหน
Get moving. We have to get clear.
ไปเลยเราต้องออกห่าง
No, we can't go, not without my husband.
เราไปไม่ได้สามีฉันอยู่ไหน
Sit down and strap in.
มีอา นั่งก่อน
Not before you tell me where Ethan is.
คุณต้องบอกฉันว่าอีธานอยู่ไหนโอ้
I know he wouldn't abandon us. Tell me what's going on. Where? What was that?
I told you to sit down.
No. Where is he? Chris? What have you done?
He's gone. I tried.
อืม
He stayed so we could all escape. I'm sorry.
Captain,
หัวหน้าครับ
you need to see this.
คุณต้องมาดูนี่
B S A A didn't send soldiers.
บี เอส เอ เอ ไม่ได้ส่งทหารมาครับ
This is a bioweapon.
นี่มันอาวุธชีวภาพ
The hell were they thinking?
พวกเขาคิดอะไรกันอยู่
Orders, Captain.
คำสั่งเหรอครับ
Pick up the rest of the squad.
ไปรับทีมที่เหลือ
Plot a course for B S A A Europe H Q.
แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ฐานทัพ บี เอส เอ เอ ที่ยุโรป
Someone's gotta pay.
ต้องมีคนชดใช้ อัปมงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ ผีอพาร์ตเมนต์หมู่บ้าน ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรมครับ อ๋อซึมเลย คือ Resident Evil มันขยี้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god ยังไงวะเนี่ย คือไม่เคย ไม่เคยเหมียนหมาเวลาเล่น Resident Evil อ่ะ เออ มันก็เลยรู้สึกแบบ อะไรวะ จริงเหรอวะเนี่ย โอ้โห กลายเป็นซีน กลายเป็น เป็นภาคที่ผมประทับใจมากที่สุดเลยตั้งแต่เล่น Resident Evil มา นะครับผม มัน คนแสดงเขาแสดงดีมากอะ่ะ หมายถึงว่าเสียงภาคอะครับ เขาเข้าถึงอารมณ์มากแล้วผมแบบมันไม่ไหว ขนาดใน cutscene ที่มีอีธานมันยังไม่ยอมให้เราเห็นหน้าเลย นะครับผม แต่ไม่เป็นไรมัน คือนี่นี่ขนาดไม่เห็นนะ <laughs> คือตัวละครที่เราเล่นมาตั้งแต่ภาคเจ็ดแล้วเรามารู้ว่าเขาเขาตายตั้งแต่ภาคเจ็ดแล้วก็ สิ่งที่เขาทำมาตลอดคือการสู้ชีวิตเพื่อให้ ครอบครัวเขาปลอดภัยแล้วมีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างเงี้ยแม้แต่รู้ว่าเขาตายไปแล้วเขาก็ยังใช้กำลังเฮือกสุดท้ายในการช่วยลูกนะครับโอ้โหสุดยอดอินมากแล้วแบบคริสก็ ที่เขาทุบ ที่เขาพูดไปแล้วเขาทุบกำแพงไปเพราะว่าเขาแบบอีกแล้วอ่ะต้องมีคนมาตายเพราะเขาอีกแล้วนะครับเออก็เลยแบบ โอ้โหอิ่มมันมีหลายๆอารมณ์มาก คือ gameplay ก็สนุกนะครับแล้วก็ เนื้อเรื่อง Impact มากตอนท้าย นะครับแล้วก็เฉลยปมเฉลยอะไรหลายอย่างมากรู้แล้วยิ่งรู้ยิ่งขนลุกอะว่างั้นเถอะ ส่วนมิรันดาก็คือทำเพื่อลูกตัวเองล้วนๆเลยนะครับและลูกก็ไม่ได้แบบว่าถูกใครฆ่าด้วยเป็นไข้หวัดสเปนแล้วก็เสียชีวิตนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย คือทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะบางคนก็ตายบางคนก็ไม่ได้มีชีวิตของตัวเองต้องมาอยู่ภายใต้กรอบที่คนอื่นตีไว้นะผมมองว่ามันผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าอะไรก็ตามทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นนะก็ทำได้ครับแต่ถ้ามันเริ่มลุกล้ำคนอื่นเมื่อไหร่นะอันนี้ต้องพิจารณาละนะครับผมเอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยเป็น โอ้โห ขึ้นแท่นเกมในดวงใจไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Resident Evil ภาคแปดนี้หรือว่าภาค Village นะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้เรียกภาคแปดใช่ไหมแต่พอได้รู้เรื่องราวแล้วมันก็เข้าใจนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นเอกเทศขึ้นมาเลยครับ
Gifts we gave, but more you took, she snarled. So more in turn is due.
อ๋อ
In a blink, the girl was trapped inside a mirror.
อ่านี่เล่านิทานต่อนะครับ เด็กสาวถูกติดอยู่ใน
Her parents, though, had searched all day and at last arrived.
กระจก พ่อแม่ของ เธอ ตามหาทั้งวัน ในที่สุดก็มา ถึง
With rampant rage, father fought the witch, while mother's loving touch shattered the dark enchantment.
ด้วยความเดือดดาล ผู้เป็น พ่อได้สู้กับ แม่มด และผู้เป็นแม่ได้ใช้ความรักในการพัง กระจก
But the witch was strong, and father yelled, "Save our daughter!"
แต่แม่มด แข็งแกร่งมาก คนเป็นพ่อได้พูดว่า
So mother bore their child to safety
ช่วยลูกของเราไว้ แม่ได้พาลูกไปยังที่ปลอดภัย
as the forest was consumed.
และป่าก็ถูกกลืนกิน
Even now, the burnt forest is a grim reminder of father's sacrifice.
จนกระทั่งตอนนี้ ป่าที่ถูกเผาก็เป็นที่ย้ำเตือน กับการเสียสละของคนเป็นพ่อ
To this day,
ถึงทุกวันนี้
any child who stares too long into the charred wasteland
เด็กคนไหน ก็ตามที่จ้องป่าที่ดำเป็นตอตะโกเป็นเวลา นาน
will be haunted by nightmares of getting lost
จะถูก หลอกหลอนด้วยฝันร้าย
while picking berries.
ในระหว่างที่เก็บผลเบอร์รี่ โอเค นิทานมัน spoil เรื่องหมดเลยนี่หว่า <laughs> ดีแล้วที่หยุดอ่านตั้งแต่ตอนนั้น โอ้ my god มีเครดิตปะเนี่ย เอ้ย มีครับ ต้องมีแล้ว ไอ้นิทานเล่มนี้ยังอยู่อีกเหรอ นี่โรสเหรอ
Do you think the little boy will be able to touch the moon?
คิดว่าเด็กคนนั้นจะแตะดวงจันทร์ได้ ไหม
Nobody can touch the moon, it's too far away.
ไม่มี ใครแตะดวงจันทร์ได้หรอก ค่ะ
What if he has a rocket ship?
แต่เขามีจรวดนะ
Okay, then you can touch it, but it'd be very, very cold.
โอเคอาจจะแตะได้ แต่หนูว่ามันต้องหนาวมากแน่ๆเลย
You were being silly. I
ลูกพูดอะไรของลูกเนี่ย แม่ว่าดวงจันทร์มันไม่เหมือนปลาวาฬเพชฌฆาตนะ แต่หนูคิดว่าใช่นะ โรสแหละครับ โหโตเป็นสาวแล้วเหรอ หืมมา หาพ่อแน่เลยอุ๊ยจะน้ำตาแตกปะเนี่ย ไม่เอาแล้วนะ
Hey, Dad.
สวัสดีครับพ่อ
Happy birthday.
สุขสันต์วันเกิดนะ อีธานวินเทอร์ครับ
Sorry I missed last week.
หนูขอโทษที่สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ มา
I have a lot of tests coming up.
พอดี มีสอบเยอะเลยอ่ะ
You know how it is.
พ่อก็น่าจะรู้นะ ใครอ่ะ
Talk of the goddamn devil.
พูดถึงก็มาเลย
Duty calls.
ต้องไปทำหน้าที่แล้ว
I love you.
หนูรักพ่อนะ เมื่อกี้บนป้ายเขียนว่าอีธานผู้เอาครอบครัวมาก่อนตัวเองเสมอครับ
Yeah, I found her.
ผมเจอเธอแล้ว
Where else?
ที่ไหนอีก
Today of all days.
ต้องเป็นวันนี้ด้วยงั้นเหรอเนี่ย
We have a situation.
มีเรื่องเกิด ขึ้น
You're needed,
เราต้องการคุณเอเวอรีน
Evelyn.
Don't you ever call me that again.
อย่ามาเรียกฉันแบบนั้นอีก
Oh, it's just a joke, Rose.
แค่เล่นมุกเองนะโรส
I can show you things even Chris doesn't know I can do.
ฉันจะแสดงให้แกเห็น สิ่งที่คริสไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันทำได้ โอ้ยังโหด เรา ยิงได้นะ
Stand down.
ไม่เป็นไร
I can handle it.
ฉันจัดการได้
She's just a kid.
เธอเป็นแค่เด็ก
Way to keep it together, Rose.
อะไรกันเนี่ยโรส ไอ้นี่มันหน่วยไหนวะเนี่ย
You're a lot like him, you know.
คุณเหมือนเขามากเลยรู้ไหม
I know.
ฉันรู้ ตัวละครใหม่ครับทุกคน ว้าว <sighs> เดี๋ยวนะนั่นมีคนเหรอ เอ้า จอดด้วย ใครอะ ไกลเกินมองไม่เห็นน่ะ เฮ้ยจอดนานเลยจอดคุยกันเหรอ อ้าว โอ้โหเอ้ยอดดู ต้องรอภาคต่อเหรอเนี่ย เรื่องราวของผู้เป็นพ่อจบลงแล้วนะครับ อ้าวแสดงว่าต้อง มีเรื่องราวของผู้เป็นลูกด้วยใช่ไหมเนี่ยภาคต่อเนี่ย <laughs> เออเว้ยเฮ้ย ตามต่อแน่นอนครับสำหรับภาคต่อของ Resident Evil นะครับผม